แห่ยินดีสนั่นวงการเลดี้ปราง เซย์เยส ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าสาวแล้ว ควงคู่บินลัดฟ้าไปสวีทไกลถึงประเทศสหรัฐอเมริกาสำหรับคู่รักมาราธอนที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 10 ปี นางเอกสาวสวยปรางกัญญรัตน์กับแฟนหนุ่มแรปเปอร์ โต้ง ทูพี และล่าสุดคนบันเทิงและเหล่าบรรดาแฟนๆ แห่กันร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยล่ะค่ะ เพราะงานนี้เลดี้ปราง เซย์เยส หลังจากที่หนุ่มโต้งคุกเข่าสวมแหวนขอแต่งงาน โดยหนุ่มโต้งนั้นก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความสุข พร้อมระบุข้อความว่า And she said yes It's been a long time now it's time to celebrate I love you Lady ปราง ทางด้านสาวเลดี้ปรางของเราก็ได้โพสต์สั้นๆ แต่ชัดเจนว่า And I say yes ยังไงก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ